สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำปีกไก่ทอดเกลือนะคะ ค่ะปีกไก่ที่เราจะมาทำนะคะ เราเอาไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะปีกที่เราใช้นะคะก็จะเป็นปีกกลางนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลย ค่ะรับรองนะคะเมนูนี้เด็กๆชอบแน่นอนเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำเป็น อาหารทานเล่นหรือว่าเป็น กับข้าวก็ได้นะคะ ค่ะเราจะมาตัดปีกไก่แบ่งออกเป็นแบบนี้นะคะ คือ1ชิ้น มันจะมีส่วนตรงที่ว่าเป็นกระดูกนะคะ ให้เรากดดูมันจะเป็นร่องนะคะ มันสามารถจะผ่าออกได้ง่ายๆนะคะ ไม่ทอดทั้งชิ้นเลย แต่ว่าแบบนี้มันทานง่ายกว่านะคะ สุกง่ายด้วย หั่นแค่นี้ก็พอนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาหมักไก่กันเลยนะคะ เมื่อเราหั่นได้แล้วเราจะหมักไก่เลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ปีกไก่ทอดเกลือนะคะ เราจะหมักด้วยน้ำมันงานะคะ ก็2ช้อนชานะคะ แค่นี้พอนะคะ เราก็ขยำให้เข้ากัน ค่ะปีกไก่ทอดเกลือทำง่ายนะคะ เราหมักแค่น้ำมันงาอย่างเดียวนะคะ พอเราหมักเอาไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้น้ำมันงาซึมเข้าในเนื้อไก่นะคะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ไม่มีส่วนผสมอะไรเลย เดี๋ยวเราหมักไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ เอาไก่นะคะ มาคลุกกับแป้งได้เลย เพื่อนๆคงแปลกใจใช่ไหมคะ เอ๊ะ ปีกไก่ทอดเกลือทำไมไม่มีส่วนผสมของเกลือเลย อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ คือสูตรเขามาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ไปลอกเลียนแบบสูตรเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารับรองว่าอร่อยนะคะ อร่อยมากๆด้วย เด็กๆน่าจะชอบนะคะ ค่ะ เป็นอาหารทานเล่นหรือทำเป็นกับข้าวได้นะคะ เมื่อไก่เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ ลงไปทอดด้วย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักไปสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ แล้วค่อยมาตักใส่จานนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูปีกไก่ทอดเกลือนะคะ ค่ะเพื่อนๆจะทำเป็นอาหารทานเล่นหรือว่าทำให้เด็กๆทานได้นะคะ เด็กๆน่าจะชอบนะคะ เมนูนี้ค่ะเป็นเมนูที่ทานง่ายๆนะคะ ค่ะแล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะค่ะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ